กักตัวอย่างไรให้ปลอดภัยกรณีคนที่บ้านติดเชื้อโควิด เราจะช่วยกันดูแลอย่างไร ข้อหนึ่งเลยก็คือแยกห้องนอน และถ้าเกิดมีห้องน้ำหลายห้องก็แยกห้องน้ำจะดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็แยกออกจากผู้สูงอายุด้วยนะคะ และห้องนั้นควรสามารถที่จะเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศได้ด้วย สองก็คือจัดเตรียมของใช้แยกจากคนอื่น ได้แก่อุปกรณ์ที่ใช้ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า แก้วน้ำ จาน ชาม ช้อน ส้อม และอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดด้วยนะคะ สาม กรณีที่ห้องน้ำมีห้องเดียวไม่สามารถแยกออกจากผู้อื่นได้ คนที่ติดเชื้อควรจะใช้เป็นคนสุดท้าย พร้อมทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยน้ำยาดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง น้ำยาฟอกขาวเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สาม ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สี่ก็คือจัดหาเครื่องดื่มและอาหารแยกเฉพาะ หากต้องนำอาหารไปส่งผู้ที่กักกันตัวอยู่นะคะ ให้ใส่แมสทั้งสองคน ทั้งคนนำส่งอาหารและก็คนรับอาหารด้วยนะคะ ข้อที่ห้า เตรียมสบู่ น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอกเพื่อทำความสะอาดสำหรับผู้กักตัวโดยเฉพาะค่ะ หก เสื้อผ้าที่ใช้แล้วให้แยกซัก และแยกตะกร้าต่างหากด้วยนะคะ และเมื่อกักตัวครบ สิบ วันแล้วก็สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติ โดยไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆ อย่าลืมกดใจเมนแล้วก็แชร์ เพื่อเป็นประโยชน์ให้คนที่เรารักด้วยนะคะ